โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel.
ตอนนี้ครับผมพวกเราก็อยู่ที่ชั้นบนสุดนะฮะชั้น 12 ของเรานะต้องบอกว่าโอ้โหพี่แหม่มครับห้องสวยมากๆเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ห้องนี้มีชื่อไหมครับ
ค่ะห้องนี้ชื่อห้องรัตนแกนบอลลูนค่ะ
นี่เกินที่เราคาดเนาะที่คิดไว้ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้นะครับ
ใช่ ครับผมก่อนที่จะไปดูบรรยากาศนะครับแล้วก็วิวรอบๆอันนี้จุได้กี่คนครับ
500 คนค่ะ
โอ้ย
500คน
ค่ะ
คือความคิดแรกเลยตอนที่เห็นน่ะ นี่คือทำงานแต่งได้เลย
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ส่วนใหญ่ด้วยเป็นงานแต่งด้วย
ส่วนใหญ่เป็นงานแต่งค่ะเพราะจะดูจากไฟใช่ค่ะ
ใช่ดูจาก chandelier ใช่ไหมครับ ข้างบนฮะ
ครับผม
ชมดาวฮะพร่างพราว
ใช่แล้วเขาบอกเป็นทางช้างเผือกครับผม
อันนี้คือแบบ <laughs> ทางช้างเผือก
ทางช่างจริงๆค่ะทางช่างเผือกค่ะถ้าเราเบาแสงลงเนี่ยจะแบบมีความเป็นโรแมนติกมากเลยนะ
ใช่ไหม กิวเวครับผม
โอ้ย
เห็นวิวเนี่ยทางด้านซ้ายทางด้านขวาครับผมพี่แหม่มครับไหนคือชลมาศวิถี
ชลวานวิถี
ใช่ด้านนี้เลยค่ะด้านนี้เลยค่ะคุณไมเคิลด้านนี้เลยค่ะ
ครับผม มันจะมีเหมือนเป็นรถวิ่ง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 ตรงนู้นใช่ไหมครับ
เลียบสะพานเลย
เลียบสะพาน
ใช่ค่ะจังหวัดจัดกิจกรรมวิ่งบ่อย
ครับ
อ๋อที่สะพานตรงนี้
วิ่ง
ใช่ค่ะ
เราไปที่ไหนต่อดีครับ
ไปที่ห้องพักดีไหมคะ
ไปห้องพักดีเลยครับเดี๋ยวผมเข้าห้องพักปุ๊บผมไม่ออกมาแล้วนะ
ดีครับผม
มาครับผมเข้าไปดูกันดีกว่าครับโอ้
โอ้โห
โหคุณเพชรอันนี้มี living room ด้วยนะฮะ
อันนี้คือ living room เหรอ
living room ก่อนนะฮะ
นึกว่านี่เตียงแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อน คือถ้าเตียงแค่นี้มันจบละนะครับผมมันจะนอนกันยังไงครับผมผมเห็นประตูครับ
ครับผม
นี่น่าจะเป็นห้องนอนครับผมมา เอาจริงผมมาชอบห้องแบบนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็น private รู้สึก private
เฮ้ยมันไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่แล้วแล้วก็มีประตูเชื่อมไปทางห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำเนี่ยผมเห็นนะคือกว้างมากและมีความยาวเนี่ยเท่ากับห้องนอนไปจนถึงห้องนั่งเล่นฮะ
คุณเพชรเนี่ยเขาชอบลงอ่างอยู่แล้วนะฮะก็เลยถนัดตรงนี้
เฮ้ยอันเนี้ยผมบอกอันเนี้ยดีมากเลยเพราะว่าดูดิ
มันมีเหมือนมีหมอน
มีหมอนรองไม่ลื่น
นี่คือจุดไฮไลท์ของห้องเราเลยนะครับ
ครับผม
เปิดม่านมา คุณจะเจอวิวเลยเป็น sea view นั่นเองนะที่เนี่ยน่าจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในเมืองแถวนี้แล้ว
และไม่มีอะไรมาบังในวิวสายตาเราเลยอะ
ไม่มีอะไรมาบัง ใช่แล้วครับ
ถึงเวลาที่เราจะกินข้าวแล้ว
ใช่แล้วครับผม
นะครับผมตอนนี้ทุกอย่างเต็ม10เต็มร้อยหมดแล้วนะครับดูซิจะเต็มพันต่อหรือเปล่าที่ห้องอาหารครับไปเจอที่ห้องอาหารเลยฮะ
ใช่แล้ว และตอนนี้เราอยู่ในห้องอาหาร The Pearl นะครับผมซึ่งเป็นอาหารจีนใช่ไหมครับคุณเพชรครับ
ถูกต้องครับผมและที่นี่ครับต้องบอกเลยว่าจัดเต็มครับผมนี
จัดเต็ม่ ผมต้องบอกว่าผมแอบนับมาเนี่ยเขาจัดมาให้เราประมาณ16เมนู
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
16เมนูกิน 2คนแล้วผมอยากกินแล้ว
โอ้โห โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยๆมาฝั่งนี้นะ
ครับ
แล้วค่อยหมุนๆไปแล้วก็ไปจบที่ไฮไลท์ของเราครับคือตัวนู้นครับตอนนี้คือเราจะไปจบที่เป็น
แครอทนั่นเองเอาไหม
ไม่ใช่ เปิดของอาหารจีนครับด้วยรูปแบบของติ่มซำเลย
ติ่มซำมา
ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมีพวกฮะเก๋านะตัวนี้
ครับซาลาเปาฟุตบอลโลกนั่นเอง
ใช่ ไส้ครีม
ครับ
ครับผมเปิดออกมา
นี่เจอเห็ดยักษ์ครับ
เห็ดหอม
<laughs> คือซาลาเปาครับผมแต่ว่า
นี่ซาลาเปาเหรอ
ตกแต่งเป็นแบบรูปแบบของเห็ดครับผม
โอเคและนี่
ส่วนอันนี้เป็นซาลาเปาลาวาไส้ไข่เค็ม
ครับผมและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมชอบและอยากกินคือเสี่ยวหลงเปา
ครับ
นี่เป็นจีบกุ้งฮะ
จีบกุ้งครับผม
โอเค
ฮะเก๋าเนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าเป็นเมนูแบบปกติที่คุณไปร้านจีนน่ะร้านอาหารจีนน่ะคุณสั่งติ่มซำมันต้องมีฮะเก๋าอยู่แล้วแต่ว่าที่นี่ก็อร่อยนะครับอร่อยจริงๆครับผม
ใช่ ใช่ อ่อน
เอาน้องกลมนะฮะ ซาลาเปาลาวา
สำหรับทางผมนะครับที่ผมกินเนี่ยก็คือมีทั้งซาลาเปาไส้ครีมแล้วก็ซาลาเปาลาวานะครับผมบอกเลยว่าอานุภาพเนี่ยเขาจัดเต็มนะครับผมอร่อยมาก
มาครับจบของนึ่งแล้วครับคุณเพชรครับมาที่ของโปรดคุณเลย
ครับผม ของทอดใช่ไหม
ของทอดครับผมมา
นี่
ครับผมมาเริ่มตรงหน้าผมเลยแล้วกันครับผมอันนี้ครับเป็นปอเปี๊ยะฮ่องกงครับผมเป็นกุ้งทอด
ครับ อันนี้นะครับชื่อเมนูว่าฮัมซุยกอนะครับผมเป็นคล้ายๆแครอทครับ ตัวแป้งนะครับผมก็ด้วยความเป็นแป้งข้าวเหนียวไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยพอมันมาคลุกเคล้ากับตัวไส้ของเขาที่เป็นไส้รวมเนี่ยนะครับโอ้โหดีมากจริง
ครับผม อันนี้นะครับปอเปี๊ยะฮ่องกงกุ้งทอดเนี่ยคือด้านนอกเป็นแป้ง
ครับ
ครับผมตรงกลางเป็นกุ้ง
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าพอกินไปเนี่ยมีความจุยซี่ด้วยแล้วก็ผสมกับความกรอบแล้วกลิ่นของทอดคุณก็รู้อยู่มันอร่อยแค่ไหน
ใช่
นะเป็นของโปรดเราอยู่แล้วนะครับผมก็อร่อยมากนะฮะสำหรับปอเปี๊ยะฮ่องกงกุ้งทอด
ใช่แล้ว เราไปที่ไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับผมและผมเต็มใจนำเสนอมากกับเมนูนี้ครับเพราะว่าเมนูนี้ครับมีแค่ที่นี่ที่เดียวในจังหวัดชลบุรีครับถ้าคุณไปหาห้องอาหารอื่นๆเนี่ยนะฮะหรือไปตามที่อื่นๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม ครับ
หาไม่ได้นะ
หาไม่ได้
แล้วก็ที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ
คืออะไรครับ
ที่อื่นๆเนี่ย
ครับ
ต้องมาซื้อที่นี่นะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอเบิ้ลราคานะ
ใช่แล้วเขาขายไหม
ไม่ขายฮะเพราะว่าที่นี่คือ
ไม่ขายด้วยนะฮะ
signature จริงๆครับกับเมนูนี้เลยครับผมนี่เป็ดปักกิ่งนั่นเองครับ
signature มาครับคุณเพชรเรามาเริ่มกินเป็ดปักใบอันนี้กันดีกว่า
<laughs> ปักกิ่ง
ปักกิ่งเนาะ
ปักใบนั้นต้นไม้ข้างๆครับผม
โอเคครับผม
นี่คือทีเด็ดจริงๆครับกับเป็ดปักกิ่งนะครับหนังกรอบนะฮะแล้วก็มีความแบบมันบนหนังอะฮะนี่เลยที่ใฝ่ฝันนี่เลยที่ตามหาครับไม่คิดว่ามาชลบุรีจะได้ทานครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมาแล้วอยากทานนะครับนี่แหละฮะมีที่นี่ที่เดียวครับผมห้องอาหาร The Pearl ครับที่เรารู้กันแน่นอนนะครับก็คือตามหลักสูตรเนี่ยเขาจะเอาเนื้อเนี่ยมาทอดกระเทียม
ครับ ใช่
ก็คือตัวนี้มีแน่ๆแต่อีกหนึ่งที่ครับผมนั่นคือตัวนี้ฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วครับอันนี้มาทำเป็นกะเพราเป็ดสับครับผมอ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือเมี่ยงเป็ดนะครับผมซึ่งก็ทานกับผักตัวนี้เป็นผักกาดแก้วครับ
ครับผม ผักกาดใช่ไหมผักกาดแก้ว
เรามากินกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
เมนูนี้ครับกินแบบเป็นเมี่ยงอ่ะที่เราใช้ผักอ่ะก็ได้ความรู้สึกที่แปลกใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนึ่งคำที่แบบดีนะ จริงๆมีอีกหลากหลายเมนูนะครับเรากินไปเนี่ยนะครับประมาณ 5-6 เมนูเองเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้มาทานกันแบบครบๆนะครับ16 เมนูแล้วก็มากกว่านั้นแต่ว่าพอปิดกล้องเนี่ยนะเรากินครบแน่นอนนะครับถ้าคุณผู้ชมไปพักที่โรงแรมที่ไหนก็ตามนะครับผมให้จำไว้ว่า4อย่างที่ต้องมี
ครับ ครับ
นะครับผมนั่นก็คือที่พักดี
ใช่แล้ว
บริการดี
ครับผม
วิวดี
ครับ
และอาหารดีครับซึ่งต้องบอกว่าโรงแรมรัตนชนนะครับมีครบทุกอย่างครับและต้องบอกว่าถ้าคุณได้ลองมาพักผ่อนที่นี่จริงๆนะครับผมคำว่าดีเนี่ยนะฮะมันใช้ไม่ได้ครับต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยมดีมากจริงๆครับผมอยากจะให้มาลองกันครับโรงแรมนี้อยู่ในตัวเมืองชลบุรีเลยนะครับผมเปิดแมปได้เลยครับผมที่โรงแรมรัตนชนนะครับผมมาง่ายอยู่ในตัวเมืองชลบุรีครับถ้ามาพักก็ลองมาทานที่ห้องอาหารเดอะเพิร์ลส่วนถ้าไม่ได้มีโอกาสมาพักแวะมาทานก็ยังดีครับผม
ใช่ครับ ครับ เอา
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่า ตลาดชื่อดังแห่งจังหวัดชลบุรี คือตลาดอะไร ระหว่าง TF1 ตลาดบางแสน หรือ TF2 ตลาดหนองมน ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 5 รางวัล รับไปเลย หอยจ้อปูแม่วันนา ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ตอนนี้ครับเราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาเขาเรียกว่ามาชมวิวอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดชลบุรีเลยนะครับนั่นก็คือสะพานชลมากวิถีนั่นเองนะครับโอ้โหต้องบอกว่าวิวแบบไกลโพ้นน่ะคุณเพชร
ใช่แล้วยิ่งจะดีกว่านี้นะครับ
ไกลโพ้นมาก
ถ้าณตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินนะครับจะสวยมากจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีโอกาสมาที่ชลบุรีครับอย่าลืมแวะมาที่สะพานแห่งนี้ครับรับรองว่าได้ภาพสวยๆกลับไปอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับสัปดาห์นี้ครับก็หมดลงเพียงเท่านี้
ใช่แล้ว
แต่ความสนุกของจังหวัดชลบุรีครับยังมีต่อในสัปดาห์หน้า ยังอยู่กับพวกเราเพชรเคลื่อนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ติดตามให้ดีครับ9:30
ใช่แล้ว
PPTVHD36 ครับแต่ตอนนี้นะฮะขอบคุณก่อนเลยกับผู้สนับสนุนใจดีครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับที่พักจากโรงแรมรัตนชน
The First Tour and Travel
และทุกๆสถานที่ที่เราไปในวันนี้นะครับ
พบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับผมกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับผม 9:30 PPTVHD36 ครับ
และอย่าลืมนะครับเรามีรีรันด้วยนะครับผมทุกวันอังคารเวลา บ่ายโมง 45 จนถึง บ่าย 2:45 นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับสัปดาห์หน้า The First ครับผมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ศาลเจ้านาจาซาไถจื้อนะครับผมต้องบอกว่า สวย
ครับ
และตระการตามากๆครับผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยฝันแต่เด็กเลยนะ
ใช่แล้ว ครับ
ว่าผมเนี่ยอยากจะไปนอกอวกาศแบบนีลอาร์มสตรองฮะ เฮ้ยพี่เข้าเกมได้เลย
ครับ ครับผมครับ
พี่เข้าเกมมาเลยพี่เข้าเกมเลย
แป๊บนึงนะฮะ
มื้อดีๆแบบนี้นะครับผมก็เหมาะแล้วครับที่พวกเราสองคนครับจะนำมาฝากคุณผู้ชม